กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกับช่องบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องก็มาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันอยู่ที่บ้านนาพือพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้ากับบ่าวจันมามื้อนี้ก็บ่าวจันสิพาพี่พาน้องมาฮู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นครอบครัวที่บ่าวเสียงน้อยเพิ่นเคยสัมภาษณ์สอบถามเบื้องต้นมาก่อนแล้วเนาะก็หลายเดือนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าก็อ่า ส่วนเรื่องราวสิเป็นจังใดนั่นเอ่อเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเป็นครอบครัวแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับบ่าวจันนี่ก็คิดว่าครอบครัวนี้นะอ่าเป็นตาอีตนสงสารเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเนี่ยเป็นแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่กับลูกที่เป็นบ่ค่อยอ่าปกติปานใดว่าซั่นเนาะเจ้าโอ้ยเนาะพี่น้องไปพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอด เพื่อนฮอดซานของอ่าทางแม่เพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปถามไทยเพิ่นนำกันว่าเพิ่นอยู่กันแนวใดเนาะพี่น้องอยู่กันจักคนพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าเอ้ยอยู่พี่ใดเนาะพี่น้องโอ้นี่บ่เฮือนซานเพิ่นบ่อนเพิ่นเอาลูกเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยเจ้าสบายดีแม่
อืมสบายดี
สบายดี
สบาย
<laughs> โดยเอ้า
อืมอืม
สบายดี
อืมอันนี้
โอ้นี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
อันนี้แล้วอัน้
โอ โดย
เป็นบานั่น
เจ้า ฮู้ฮู้ความอยู่บ่ฮู้อยู่บ่
อือ
อ่าเจ้าชื่อหยังชื่อชื่อเจ้าชื่อแนวใด
บ่เป็น บอกเพิ่นเนาะ
ไม่เลิกเริ่มแล้ว
เอ่อ
บ่จัก
ชื่อนะ
อืม
บ่เป็น
<laughs> โดยเพิ่นเป็นอันเพิ่นบ่ค่อยปกติเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม บ่
ก็คือผูกกันใส่โซ่ไว้บ่อันนี้น่ะ
อืม เอาอันคันบอนคันบ่ใช้ผัด
อืม โอ
ไตผัดมันมีหูหยางคานไปดิลอยมันลอย้นี่ลอยหูเขาหูขานี่
้ โอ เจ้าโอ้พากัน ไอ้เพิ่นเนาะเพิ่นนอนอยู่นี่บ่แต่ละมื้อน่ะ
อืม นอนนี้แหละ
อื
แหละ
ม
คันมือเราไม่ได้ย่างนะผม
โดยโดยโดย
ขาดเบิดเลย มันเอาไหม
พาลมฝนตกก็เพิ่นให้เพิ่นอยู่ไปซี่บ่แม่อันนี้
พาลงพอตกอายุนั่นนี่แหละ
โอ้คือบ่เฮ็ดให้เพิ่นดีๆแน่ซะแม่
เอาอันนี้กั้นนี่ เอานี่เฮ็ดดีบ่ได้เฮ็ดดีกับในนี้นี่มันจีกมาหามัน้ตีมา
โอ เฮ็ดดีก็เพิ่นม้างเพิ่นหยังเลยบ่
แต่ก้าวันเอาผ่านเปื้อใช้เปื้อใช้นั่นละมัน
โอ
ตีผ่านั่นอ้อก
ย โดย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 
กลับว่าอันนึงอันสองกะบ่มีฮอดผู้เฮ็ดชนะ
เจ้า
แต่กี้หันอันนี้หันพอพอยังไม่ได้ปะกับแม่เนาะล่ะ
อ๋อ เจ้า
เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะล่ะ
อืม
มันบ่มีคนเฮ็ดล่ะ
โดยโดยอันแม่นั่งลงซะก่อนเนาะอย่ามันเหิง <laughs> พี่แม่มานั่งอยู่พี่ก็ได้นี่นั่งนั่ง
อัน
เออ
แล้วบัดนี้แล้วมันบ่มีผู้เฮ็ดแล้วบัดนี้พากันแล้วป้าที่นี่เลย
เจ้า เออเฮาเฮาขอโทษนะแม่เด้อ
อ่าบ่เป็นหยังเอาเอาตามตามบ่เป็นหยัง
เฮาขอถามแน่เนาะอัน อ่าแม่ชื่อหยัง
แม่ฮะ
โดย
อันกันชื่อแม่ฮะแม่รอด
แม่นี่ชื่อรอดเนาะ
ชื่อรอดแล้วชื่ออันอันนี้ผู้กกได้ลูกอันนี้ผู้กกแล้วแม่รอดชื่ออะ
เอ่ออัน อ๋ออันชื่อแม่แท้ๆนะ
กันชื่อแม่เท่แล้วมารีวัดชื่อ
แม่มะลิวัลย์เนาะ
เจ้าจ้า
อ่าอายุจักปีแล้ว
ได้ห้า ห้าสิบเจ็ดเลยได้
ได้ห้าสิบเจ็ดปีแล้วปัจจุบันเนาะ
ห้าสิบ โดยโดยห้าสิบเจ็ดปี
อื มโดยโดย
ห้าสิบเจ็ดปี
ได้ลูกจักคนแล้วนี่
ลูกหัน ลูกหันมีซี่หาซี่กะ
อืม
ผู้อยู่น้ำนี่ก็มันคนบ่เต็ม
เออ
มันอยู่ง่า
มีลูกสี่คนเนี่ยลูกลูกผู้ชายจักคน
ไม่ลูกที่คน มีแต่ลูกมีแต่ลูกผู้ชายเบิด
อ๋อผู้ชายเบิดทั้งสี่คนเลย
ผู้ชายเบิดตั้งสี่คนเลยค่ะ
เจ้า ไปแล้วแต่เพิ่นไปเพิ่นอันไปทางไผทางมันแล้วแม่นบ่
ไป ไป ไปทางไปทางมัน
อื
ไผบ่เกี่ยวนำไผ
มโดยโดยโดย
แม่ก็บ่ได้นำอีกไปทางไปทางมัน
เจ้า
บ่มีเบอร์บ่มีใบพี่ชัง
เออ
อืม
เป็นบ่ได้เป็นเป็นครอบเป็นครัวบ่ไปนี่คือว่าไปเป็น
ไปหา อืม
ปรพาพายไปซื่อๆ
ไปหาไปไปหารับจ้างรับบายพิงไปพิงมันหนนะ
อื
ไปหัน
ม โดยอันได้อันเฮาขอโทษด้วยสมัยอันผู้เป็นผัวได้ซะ
อันเป็นผู้หันป้าแล้ว ป้าได้หลายปีเลยป้า
อ๋อเท่ากับ กับแม่นี่เป็นแม่ห้างเดี๋ยวนี้เนาะแม่ใหม่เนาะแม่ห้างเนาะ
จ้ะ แม่ห้างแม่ห้างกับเพิ่นป้าได้เป็นห้างบ่ได้ตาย้ได้ป้า
โอ โดยโดย
แล้วก็อยู่กับลูกนี่อันโตบ่เต็มมันแล้วลูกโตบ่เต็มมันหันไปรับจ้างเดี๋ยวนี้หันรับจ้าง
อืม เจ้า
ที่
เออ
อันนั้นไปหารับจ้างที่หญ้าที่ยุ่งมันปลูกปลูกนั่นเขาหลามปลูกมันปลูกพี่ยังอะไรตัดอ้อยตัดแอบลูกเลย
โดยโดย เจ้า
ล่ะ
อ
เฉพาะสืภาพการ
ม
ในครอบครัวนี่ก็มีแต่ว่า
อ่า
หาอะไรมีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะก็
อืม
ปลูกผักปลูกมีแม่หาแล้วก็ขายแล้วก็โฮมซื้อเขา
เจ้า เออ
ซื้อ ซื้อดำสิบโลชาวโลฮะละซื้อเขากินหัน
อื มโดยโดย
อืมวันนี้ไอ้เครื่องนุ่งของถือกะ แม่มันไม่ได้เงินได้คำได้เงินได้ได้นิดน้อยก็โฮมซื้อเขา
เออ
แล้วก็มาซื้ออันนี้หัน นี่อันนี้อันนี้เฮ้อนี่
<laughs>
คนเป็นลูกคนไปไทยนี่
อ๋อเพิ่นเอาให้เจ้าบ่ส่งเสือนี่
นี่เอาให้ได้นี่ได้อันนี้นุ่งอันนี้หัน
เออไปงานแม่มาแต่งานหยังเจ้าบ่ผมมา
อันนี้หันอัน มีอันนั้นนี่มีเท้าฤาษีอยู่บ้านใหญ่ฮะ
อ๋องานงานคนคนเสียว่าซั่นซะเนาะ
นะ เออเอองาน
งานส่งสการเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
เอองาน สงสการสงส้การเมื่อนี้เด้
โอ โดยโดย พากินข้าวกินน้ำนะบ่แม่มื้อนี้
กินแล้วอันนี้หันเอาให้กินแล้วตอน
เออเอาหยังให้เพิ่นกินมื้อนี้แม่
อันนี้ฮะบอกแม่แกงเงินพัก
อ๋อแบบต้มผักแกงผักให้เพิ่น
แกง อืมแกงพักให้เพิ่นนี่นั่นเออกินเออพัก
เอ อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำดีอยู่เนาะ
แกงพัก กินข้าวน้ำให้กิน
เอาหยังมาส่งให้เพิ่นก็กินเบิด
เออเอาเอามาส่งให้แล้วกิน
โอ
หักแต่หดยำมือนี่ว่าเบาๆลูกเอ้ย
้ อืมๆห้องบ่
ครับมันถีบอันนี้อันทางครับ ห้องเลยเนาะก็ตี ไม่นะมันนี่หาเก็บมาก็ตี
อืมแบบปกตินี่แม่เฮ็ดอันเฮ็ดอันนั้นแน่นนาอยู่อันนี้เนาะ
ปกติเห็นแต่เก้าหันแม่เฮ็ดแน่นหนาอยู่แม่เฮ็ดแม่ใช้ผาให้นี่
อืม เฮ็ดแล้วก็ตีนที่มันยังพังนี่เนาะ
มันมางทิมมันจีกทิมมันตีนทิมนี่ดิชาตินี่
อื
ขาดเบิ่นมันเฮ็ดเลยนี่
มโดยโดยโดยถ้าก็คือตอนนี้เนี่ยเพิ่นปกติแม่นบ่
เลยปะทิมเลย ตอนนี้ปกติธรรมดานี่
เพิ่น เออเออ
มันเป็น บัด
มันสิเป็นช่วงใดแม่มันเพิ่นมักเป็น
เป็นฮะไหลบ่ได้เลยมัดมือบางทีมัดมือบางที
แล้วแต่เพิ่นสิอารมณ์เพิ่นสิขึ้นว่าซั่นซะเนาะ
แมนแมนเนี่ยนะ
โอ้โดยโดย
เอาตามแต่ ผู้เฮ็ดใช่มันหันเอาตามแต่เขามานะ
อาๆเออ
คันเขามาฮอดย่ำใดแล้วมันขึ้นเลยเลยตัวนั้นหัน
อื
อันแม่พญาอันนั้นขึ้นเลยแหละ
ม โดยโดยโดย
ขึ้นแล้วก็มาจากที่แล้วเบิดแล้ว อันนี้เห็นแม่เอามาใช้ไหมตัวนี้ฮะ
อี ผุพังเบิดนี่เนาะ
อืม
โอ
พาตกพดลงก็เป๊ก้ปืนนี่แหละเฮ็ดใดคำมันเอาใช้พี่ชังก็บ่ทนผัดเติมใช้บัดนี้ตะกี้ยังพออยู่นำแม่ละพ่อนอันนี้เรื่อง
ยโดย <laughs> เจ้า อืม
แม่จ้ะ
เอาเพิ่นอันเฮาขอโทษได้แม่อันว่าเพิ่นเป็นมานี่จักปีแล้วแม่น
จะ บ่เป็นยัง โอ้มันแต่คันว่าแต่ ไล่มาพ้นปิ่นนี่มันเฮาสามสิบปลายแล้วยาวสี่สิบอะไร
อ๋ออายุเพิ่นนี่ก็ประมาณสามสี่สิบแล้วบ่นี่น่ะ
ปานนั้นแหละปานแม่หาบ่จือปานนั้นแหละ
เออ
เออเขาเพิ่นเป็นไอ้
แต่เป็นแต่เกิดบ่ได้ว่านี่ใด
เพิ่นเป็นเป็นแต่เกิด
เกิดมาก็เป็นอาละวาดไปซี่โลด
เกิดโพ เกิดพรมเล็กน้อยเฮียนเว้าแล้วมันบ่เว้าทำไมบ่ปากบ่ได้เลยแล้วก็เลยเซไปเลย
เออๆๆ โอ
เซยื้องี้แล้วก็มือเลยแล้วก็ไปโป่งไปจะคิดจะได้แล้วไปอ่ะ
้ อืมแบบนั้นเนาะ
อืม
เฮาคิดว่า ซาความคิดของเฮาเมื่อก่อนเฮามาเห็นน่ะแรกๆเนาะเฮาคิดว่าเพิ่นติดถือติดยาบ่แม่นบ่
อืม โอ้ตั้งเป็นบ้าโดยเฉพาะเลยแหละ
บ่แม่น เออแบบแบบ
บ้าโดยเฉพาะเลยแบบโดย
เกิดมาแล้วเป็นโลดเนาะ
แม่นแม่น
แบบ
คือว่าคันว่างบง่ายแล้วว่าคือว่าเป็นว่าเป็นกรรมเป็นเวรกับแม่นเป็นกรรมเป็นเวรของเพิ่นแต่ชาติโกนกับแม่น
อืมๆๆ โอ
เลยคันแม่งบง่ายแล้วมาตามมันอันนี้นี่สภาพนี้เราถือว่า
้ เจ้า
ผีเฮ็ดนะ บ่แม่นคนเฮ็ดผีเฮ็ดนะอืม
อืม เพิ่นเริ่มเฮาอันแม่สังเกตเริ่มเห็นนี่เพิ่นอายุประมาณใดแม่ประมาณกำลังเรียนปากเรียนเว้านี่บ่
กำลังเฮียนที่น้อยเฮียนเว้าค่ะ
อ๋อแบบ
เริ่มมันเริ่มมันสิเป็นนะแล้วบ่เว้าเว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้ปากบ่ได้แล้วก็เลย จะกินข้าวกินน้ำก็สิเออเออเออนี่นั่น
เอ่อแบบ อ๋อ
อืมสีที่ติดเข่าอ่ะสีทุกเก่งชะมอเออ้เออ
โอๆๆโดยโดยๆๆเป็นสิประมาณนั้นเลยเนาะ
แล้วก็เละไปทำพนี้เลย นี่นะ อืมมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืมเพิ่นแบบบ่ได้ทำร้ายร่างกายตัวเองบ่เวลาเป็นมานี่
บ่มีแต่
มีแต่ทำลายสิ่งของเนาะ
มีแต่ทำลายสิ่งของ
โอ
เขานำซ้ำปลาถ้วยบงเอามาให้นี่มันทับมันทิ่มจนหมดแล้วบ่ได้ยั่งอย่างแล้ว
้โดยๆ อืมๆๆโดย ก็อยากอันเนาะผากให้ผากให้แม่ว่าเวลาอันมาส่งข้าวส่งน้ำเพิ่นก็บ่พยายามบ่ให้เอาบ่วงแนวแดมแนวหยังเนาะมาให้เพิ่นเนาะ
ว่าบ่เป็น จ้ะ
ย้านเพิ่นทำร้ายร่างกายตัวเองอะนะโอ้พี่น้องเอ้ย
จ้ะ บ่ แม่บ่ฮู้สึกตัวเองเลยได้บ่ฮู้สึก
อืม
ขันมือมาแล้วบ่ฮู้หยังแล้ว
บ่ฮู้หยังเลย
บ่จักที่เป็นหยังเลย ขันบ่มือล่ะหาบ่มือก็นี่แนวลูกถามนะฮะเว้าเว้าบ่เป็นเลยนะฮะเว้าบ่ได้บ่จักเว้าเลยได้
อืมๆ โอ้
อืม
เจ้าๆ
โทษแต่ว่า
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมคันจะกินก็ชี้เอา
อืมๆๆ
เป็นอย่างนั้น อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แม่นี่ก็เป็น
อืม อืม อืม
แม่ฮ้างว่าซั่นซะเนาะผัวมาปะ
แมนแมน
ผัวป้านี่จักปีแล้วแม่นี่เฮาขอโทษเด้อ
โผป้าฮะ โดยได้ สี่ห้าปีอะไร
โอ้เพิ่นก็หาสิเริ่มอันปะแม่ไปนี้ซะเนาะ
ป้า อืม
เออได้สี่ห้าปีนี้
เลย เออแล้วก็แม่ก็อยู่ไปตามประชาน้ำอยู่น้ำ
อยู่นำลูกนี่แหละเนาะ
บ้านน้ำเมืองน้ำเท่าน้ำแก่น้ำลูกนี่แหละลูกผีบ้านี่แหละอยู่ไปนี่นี่แหละ
อืม โอ
เอ้อจักอืมลูกอยู่น้ำแม่แม่อยู่น้ำลูกนี่ลูกเอ้ยนี่นั่นนะมันเป็นอย่างนั้น
โดยพี่น้องเอ้ย อืมอืมป้าคือป้าบ่ได้ลูกเฮาบัดนี้เนาะ
โอ้ยังไงเพิ่นน่ะอยู่นำบ่ได้เฮ็ดแต่ก็อยู่ ก่อนสิป้าก็บ่ได้พิษเดียวเร็วกันพ่อฮึกดอกอันพิษกันว่า
อืม
สิป้าย้อนพิษกันก็บ่แม่นว่าป้าอันป้าย้อนพิษ มันบ่พ่อป้าอันพิษนั่น
อืม เจ้า
แล้วบ่พ่อบ่อยากเลี้ยงนี่บ่อยากเบิ่งอันลูกผีบ้านี่
อันผู้เป็นผัวอันบ่
ผู้เป็นผู้นะบ่อยากเบิ่งโผเจ้าบ่อยากเบิ่งลูกผีบ้านี่
ก็เลยไปบัดนี้
เออบ่บ่พอใจนี่แล้วเลยไปป้าเลยเป็นนั่นนะเออแม่ก็อยู่อย่าเห็นอะไร
เออ เจ้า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  อันอันแม่นี่ขอโทษนะเป็นคนบ้านนี้บ่
อยู่วิลาผู้ใดบอกคำผู้ใด
อันแม่นั่นไหน
จะ
มาพบพ่อกันกับพ่อแล้วอันตัดสินใจมานำพ่อบ่
อยู่พุ่น อืมมา
อ๋อมาสร้างมาสร้างครอบครัวอยู่พี่เนาะ
มาสร้างเออมาสร้างครอบครัวกับพ่อเจ้าอยู่แต่แต่
ได้ลูกสี่คน
ลูกสี่คน
โอ้บัดตอนนี้บัดผัวมันมาป้ามาทิ่มบัดนี้
อืม เออละโพหันมาป้ามาทิมหาใครแต่ว่าแม่หันใครแต่เพิ่นนั้น
เออ
ปลุกอันบนได้บนชน
อืมได้เฮือนได้ซานไว้เนาะ
เออได้ได้สิเฮือนไว้ใช่แล้วพอแห้ง
เออ
เออเป็นอย่างนั้น
เออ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 
อัน ว่าพื้นว่าการใช้ใจนะครอบครัวเฮือนสร้างกันนะว่าละแม่
โอ้ อืม
ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็
อาชีพของแม่คือตอนนี้นะบ่
เออ เออแล้วก็ขาย
อื
ได้ได้หมูดำโตสองโตเลยเลี้ยงแล้วซื้อขาย
ม โดยโดย
ซื้อข้าวกินไปนั้นลูกเอ้ยเออื
อ ม
การอยู่การกินหั่นไปหาผักหักหน่อไม้น้ำมูละมูโซไปละไปสิโหนไปหั่นนะเออ
เออก็สิประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า
เออ
ทางแม่เพิ่นก็เป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
แล้วก็สิ
อื
บัดตอนเขาเสาหลักเสาแรงบัดยังมาป้ามาห้างซ้ำเนาะ
ม เออเป็นอย่างละขมั่งเลย
สิผู้สิพาเฮ็ดพาสร้างผู้ที่จะหาเงินหาคำ
บ้านนี้ละแม่ละเพิ่นเอาแม่หันมามาอยู่พี่ละบัดนี้แม่ละหายบ่มีหน้าโหบ่มีโสนแล้วบัดนี้แม่ขมั่งละบ้านนี้
อืม อืม
เออขมั่งแล้วอาศัยเพิ่นรักเพิ่นเพิ่นไปปะใช่แล้ว
เจ้า
ก็หากินตามนี่แหละกำเวทแม่ละไปชาลูกเอ้ย
อืมพี่น้องเลยเนาะ
แม่นั่นก็เว้าหลายแล้วมันขึ้นอันนี้แหละมันขึ้นบนไดมันคอยเห็นลูกแล้วเว้านำเลย
เจ้า
ถามแล้วมันคอย
โดย
คอยแล้วทุกข์ยาก บัดนี้ลูกไปเป็นบ้าเป็นเพิ่นลูกก็บอก
อืมบัดผัวเพิ่นยังมาป้ามาทิ่มเนาะ
เออบัดนี้ไปอาศัยพ่อบ้านดึกเมืองไกล จากพ่อจากแฟมา พัดผักจากเอ้ยน้องมา
อืม เจ้า
แม่อยู่เนี่ยบ่มีเอ้ยมีน้องได้อยู่ไปตำจุน้ำน้อยน้ำการจะตั้งนี่แหละอยู่น้ำลูกนี่ล่ะ
เออ เพราะว่าญาติพี่น้องก็อยู่เมืองวิระพุ่นเนาะ
เออ เออแล้ววันนี้ก็พี่น้องเอ้ยเอ้ยน้องเดียวกันบัด
โอ้ อืม
เขากะเขาก็ทุกข์ยากพอเขาใครได้เขาพยังมีครบมีโคลูกโผเขาหั่นนะ
อืมมีครบ อืมอืมอืมอยู่บ้านอยู่เมืองพุ่นบ่แม่
เออเขาก็ยุพุ่นละ
แล้วพ่อแม่ของแม่นี่อันยังอยู่บ่
ฉี่ไปแล้วลูกเอ้ยฉี่ไปแล้วเออผลไปป่าไปแล้ว
เสียไปแล้วเนาะ โอ้อยู่เมืองวีระพุ่น
เออนั่นเอ้ยน้อง
อันเฮาก็โทษได้แม่อันอยู่พุ่นเนี่ยญาติพี่น้องแม่มีจักคน อยู่เมืองวิระพู้
มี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 สาม
สามคน
สามคน
เอ
สามคนเพิ่นก็อยู่ลูกน้ำโพเพิ่นเออเขาก็มีครอบมีคู่แล้วเขาก็ธรรมดาละเขาก็บ่ได้หังได้มีดอกธรรมดาแหละ
อ มีครอบมีครัวเบิดแล้วเนาะ อืม โดย
อืมแบบธรรมดาเพิ่นโตนี่แล้วก็อยู่พอกินเขาอ่ะ
เออ อืมพี่น้องเอ้ย
แล้วมาเป็นแต่แม่ที่เราเป็นเอาแต่แม่นี่นะเอ้ยน้องก็ได้
อืม โดย
อืมมาขมั่งแต่แม่นี่นั่นจะโอ้ยยังไม่จักแนวว่าอยู่
เจ้า อันอันไปพบพ่อกับอันผู้เป็นผัวนี่ได้ในได้ใช่ไหม
อันนี้บอก อันนี้แหละแม่ไปแม่มานี่แล้วแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปพุ่นแล้วเห็นกัน
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะ
อืมเห็นดิ
พ่อกัน
เออเพิ่นไปคราวนั้นไปเพิ่นเพิ่นยังไม่เท่าไม่โอ้เพิ่นยังเฮ้ยนังให้เพิ่นไป
อืม
หาเวียกหางานแล้วไปพบกันพอกัน
เจ้า
นะอืม
ก็เลยตัดสินใจอยู่ร่วมกันเนาะ
เออแล้วก็เลยเพิ่นก็เอามาจังหวัดทิพโหบ้านชาวโหเมืองผ่านมาแล้วก็โผเอามาแล้วก็
อื ม
บัดนี้ อยู่นำกันดีๆแล้วเพราะว่าไอ้ได้จังหวะ เราเป็นน้ำจังหวะเป็นน้ำลายแม่
ตั้งหลายปีแล้วแหละเนาะเอากันมานี่เนาะ
เออเอาเช้าป่ายปีแล้วอยู่นำกันมาเนี่ย้
โอ เบิ่งลูกก็จน
อืมแน่
อันคิดว่าลูกก็สาวสามสิบเลยเนาะอายุลูกก็
โอ้ โอ้พูดแล้วแม่มันก็หลายปีแล้วแม่กับโบจื้อบ่อันนี้แม่ก็แบบ
อืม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 
มันบ่มีใจเลยใจมันแบบว่า
เออ
สมองมันชืมแล้วคันที่ว่าแล้วมันชืมแล้วมันบ่จื้อหลายผาหลายปลาปีแล้ว
อืมอืม จักว่าอยู่ร่วมกันจักปีแล้วบ่ฮู้เลยเนาะ
อื
เพราะว่าแม่ก็อายุห้าสิบเจ็ดเนาะ
ม ห้าสิบเจ็ดแล้ว
ห้าสิบเจ็ดเพราะว่าลูกที่เพิ่นอันเพิ่นเป็นตอนตอนนี้ก็ประมาณสามสี่สิบแล้วได้แล้วบ่
อ่า แน่ จังหวะแม่พบ่จื้ออันนั้น
อืม
แม่หันคันลูก
ก็คือสิเฮิงได้เติบแล้วใช่พี่น้องเนาะมาอยู่ร่วมกันนี่เนาะ
อื มนั่นแหละเออเออ
มาแล้วบัดลูกผัวเพิ่นไปแล้วเพิ่นอยู่บ้านอยู่เมืองนี่บ่ตอนนี้คือว่ายังอยู่ไส
อันโพฮะ
แม่น
โพน่ะเพิ่นก็อยู่น้ำลูกเพิ่นบ้านอันนี้แหละเพิ่นก็อยู่เฮือนลูกเพิ่นพอแล้วเพิ่นก็ได้
เออ
อืม
อ๋อเพิ่นเอ่อสมมุติว่าผัวนี่ผัวนี่ก็เพิ่นก็เคยมีเมียมาก่อนบ่
นั่น
เดี๋ยวว่าคือว่าอยู่นำลูกเพิ่น
พ่อไม้ได้
อ๋อเพิ่นก็เป็นพ่อใหม่คือกัน
แม่แม่เพิ่นเป็นพ่อไม้
เป็นพ่อใหม่แล้วมาเอากับแม่เนาะ
มากับแม่
แล้วแต่ว่าตอนนี้กับป้ากันแล้วเพิ่นเมื่อกลับมาอยู่กับลูกเพิ่น
เออ อืมเพิ่นกับมืออยู่ลูกเพิ่นเออเออเออ
โอ้แบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ สาเหตุนี่ก็คือแบบบ่อยากบ่อยากเบิ่งลูกอันที่เป็นเป็นบ้าแบบนี้
บ่ เป็นบ้า ลูกแม่ผัดโตเป็นบ้านี่กับโตอยู่นำไปแล้วเงยงี้บ่เต็มหมอยแล้วเพิ่นละเปิดนายลูกเอ้ยเว้าหลายแล้วมันหลายคือว่านั้นเออ
เออ โอ้แบบสั้น อืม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 เขาพอเข้าใจได้พี่น้องเนาะ
เออเลย อืมเลยว่ะ
ฮะ โอเคใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวลูกก็สิ ก็โอเคซะเนาะแม่เดี๋ยวเฮาก็สิถามแม่ซำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม
นี่แหละเฮือนชานบอนเพิ่นเอาลูกเอาเต้าเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย
เออแล
ก็คือล่ามโซ่ไว้ตลอดเว้ลาเลยอันนี้เนาะ
ว อืม
เออเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้มันดีกว่านี้อยู่แต่ว่าพอเฮ็ดแล้วแต่ก็ลูกเพิ่นนี่ทุบเพม้างคือเก่าว่าซั่นเนาะ
เออกับแล้ว
เออเวลาเพิ่นลูกเพิ่นมันอารมณ์เพิ่นขึ้นนั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
กับเฮ็ดไม้กับแม่กับที่ขึ้นกับบ่มีเด
เออ เออเพ้ราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเนาะอยู่เลี้ยงลูกลำพังพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นแม่ฮ้างว่าซั่นเนาะตอนนี้เนาะ
มันหาเงินหาคำ อืม เออมันหาเงินหาคำนี้
ลูกผัวมาปะมาทิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปซะแม่เดี๋ยวแม่ขึ้นไปบนอยู่เฮือนก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิถามซำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโอเค
มาเพียง
โดยเนาะก็คือสรุปแล้วเนาะพี่น้องก็เพิ่นนี่ ปลุกกระต๊อบน้อยไว้ให้อันลูกเพิ่น เอ่ออยู่ลำพังข้างหลังพุ่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าสิเอามาไว้บนเฮือนบนซ่านที่แบบเพิ่นทุบเพิ่นเพเพิ่นม้างหั้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดย เจ้าอันนี้แหละก็เฮือนชาติของแม่เพิ่นก็อยู่พี่พี่น้องอยู่เทิงพี่เนาะ เจ้า อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็
อืม
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
เพิ่นก็อยู่กันนี่เอ่ออยู่ตัวผู้เดียวเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม อืมผู้เดียวได้นี่ได้อืมผู้เดียว
เออนี่แหละเฮือนซานบ้านซองเพิ่นกำลัง
อืม
อ่านั่นอยู่พี่น้องก็สร้างกับลูกกับผัวอะไรอันนี้กันเนาะ
ก็ธรรมดาอยู่อืมสร้างกับอัน
อืม
โผเจ้าตะเกาผุละอันนี้หัน
อืม
เออ
โดยพี่น้องเลย
เพิ่นละเฮ็ดนำหานำ
อ่าแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็
อืมนี่ตอนนี้เออเพิ่นปะแล้วหางแล้วจีใบน้ำตกน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว
พาห้างกันเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> โอ้แบบอันเบ้ากันข้างในแล้วนี่เนาะ
อืม ว่าได้เอาพอบ้านเอาอัน
เออ
จุโนยมาข้างไหนได้เท่าเกมาข้างไหนเนี่ยบานนี่หัน
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็จีใบยาหางเรียบร้อยแล้ว
อืมโดยพี่น้องเลย
นะแล้วก็อยู่จำว่าอยู่ผู้เดียวแหล้ว
กะ เดี๋ยวอันเอ๊ะข้าวน้ำซ้ำปลาแม่มีกินอยู่บ่
กับอันเข้าหันกินอันโตลูกอันเอามาช่วยวังหลังหันนี่
โอ้เบาเสียงเอามาให้บ่
อืม อันนั้นแล้วอันนั้นแล้วมาช่วยวังหลังหันแล้ว
โอ้กะแม่ก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่
หน้าก็ไม่ได้มีแล้วคำแต่เกาเห็นมาอยู่น้ำโผเจ้าแล้วเพิ่นปะแล้วก็บ่มีให้มีหน้าแล้วแม่
อืม บ่บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างได้บัดนี้เนาะ
อืม บ่มีแล้วมีแต่แม่กะ
เดี๋ยวก็สิเฮ็ดได้ได้อันซื้อข้าวซื้อน้ำกินสิเอาเงินมาได้ใช้สบัดนี่
ซื้อข้าวซื้อน้ำเพิ่นบอกแม่ค่ะอันแม่ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
อืมพอได้ขายมาซื้อเนาะ
แล้วก็เออแล้วก็ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็ขายไก่ขายเป็ดนี่แล้วก็
อืม
ขายผักผักบูผักกาดขายได้แล้วก็โฮมแล้วก็ไปซื้อเท่าละ
โอ้
สิบโลเท่าละห้าโล
โลเท่าไรแม่อยู่ทางบ้านเจ้าขายข้าว
นี่นี่หันบอก โลเดี๋ยวนี้หันจะละหึงบ่เท่าไหร่ทีเดี๋ยวนี้ฮะ หกพันได้อันนี้อันนี้ก็คือเออแล้ว
หกพันเนาะ เพราะว่าทางบ้านว่าจันทน์พุ่นนั่นสิบโลห้าพันเนาะ
โอ้
ก็สิทางนี้ก็สิแพงขึ้นมาหน่อยหนึงเนาะ
อืมหกพันได้นี่เออเออเออ
อื มโดยพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้า
อืมแล้ว
ก็
แม่กินข้าวนั้นแหละเดี๋ยวนี้หันเหิงโดดแล้วไม่ได้เชื่อ
เออ เออ แต่ซื้อกระสอบหนึ่งนี่กินได้เฮิงเติบบ่แม่
เอ้ามีแต่ส่งป้าหนึ่งอัน
อืม
แม่นี่ก็บาอันนั้นไปอัน
อืม
เพลงอันตูบมาติมอันนี้ก็บริชูอยู่นำ
โอ้ก็อันสรุปแล้วอยู่ตอนนี้นั่นสามคนเนาะ
ใจตามเพลง อ่า โดย
ลูกชายเบิดสองคน
ท้อง
ผู้หนึ่งก็บ่ค่อยนั่นเนาะบ่ค่อย
เออ บ้าผู้นั้นนี่
อืมอันนั้นว่าตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
เอออันนี้บ้านจะเกิดอันนี้ก็บ่เต็มนะเป็น
เออ โอ้เป็นอย่างเนาะแม่เนาะอ่าก็
จังหวะ จังหวะกรรมที่
เออบัดได้ลูกได้เต้ามาแต่ละคนแบบบ่มีผู้ประกอบจักคนเลย
อืม บ่ได้ผู้ดีผู้
เออสร้างเป็นพี่น้องเลยเนาะ
เออผู้ดีๆไปทางไผทางมัน
อืม
บ่จัก
อื
เออมันบ่จักแนวเว้าเลยแหละ
มพี่น้องเลยเนาะ ก็บ่ฮู้สาเหตุเนาะอันนี้ก็เนาะ
อยู่ไปรวยบ่เชื่อใจที่เป็นนั่นนะอยู่จังว่า
เอ อ
อยู่นำ
อ่า
นี่แหละอยู่นำ
อืม สิป้าลูกกับป้าบ่ได้บัดนี้เนาะ
โอ้ยบ่ปะแล้วทุกไปได้ก็บ่ปะลูกเอ้ยเออบ่ปะแล้วใส่รถตัวเองเฮ็ดอะไร
เออ เออเออเออ อืม
เออมันอยู่กับแล้วบ่เป็นปะแล้ว ทุก
<laughs>
ชูชนไปนี่แล้วเห็นลูกเอ้ยเออ
เจ้า โอ้ย
แนวแม่ว่าอะไร ว่าพื้นว่าการใช้จ่ายกันแนวแม่เว้าให้พักและขายอัน
อืม
ผักขายหุ้นอันนี้แล้ว
ขายขายผักขายหญ้าหาเนี้ยนั่นแหละเนาะไล่มาส่ำใดก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
แล้วก็เออ เออบัด เออบัดนี้เครื่องนุ่งคองถือกะ
อืม
เครื่องนุ่งคองถือกันผู้นั้นมาปันเอ้าไม่เท่าเอ้าป้าผู้ละชงพื้นผู้ละชามผู้ละนุ่งไป
อืม เออ
อ่าอันนี้นั่นนะ
เจ้าเจ้าเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำนี่อ่าปกติเนาะเพิ่นเนาะ
ก็ ปกติอยู่
ส่งให้ทำใดก็กินเนาะ
แม่แม่
โอ
ปกติอ้ยู่เขานะ
พี่น้องลูกเพิ่นก็ <laughs> เป็นตายรู้ตนเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่เกิดแล้วพอ
เอ อจะเกิด
เริ่มเริ่มผูกโซ่มานี่แต่เฮิงนะบ่แม่
เช้าป่ายอะไร
ผูกไว้ไว้สั้นตลอดเลย
เช้า เช้าป่ายยาวสามสิบผูกตลอดเลย
อื ม
คันป้อยผัดคันว่าแกชูผัดมันปัดไป
อืม
บ่หูไปกับเบลกระทาดกระถูไปตัวไหนพุ่น
อืมอืมอืม
ออกไปพุ่นตัวไหนทางรถพุ่นตัวไหน
เออเออ
ระยานรถน่ะมาตำเมาระยานงูเหยียบมันมันหูยางเด้
อืม เออเออเออ
ยาให้แล้วคันมือผัด คันว่ามือแล้วก็จับ
ยันไปเฮ็ดทำลายสิ่งของของคนอื่นไปซั่นๆเนาะ
ก็ไม่แล้ว เออเออในนั่นในนั่นในนั่นนั่นละแม่
สิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออแม่เลยจังว่าแม่ไปทางใดแม่ก็บ่ได้แหมมือแหมคืนไป
<laughs> เออ
ช้ำนึงละมารู้ได้
อื
เพราะว่าเออสงเขาสงน้ำเบิ้งแย่งมันอะไร
ม อืมอืมอืม
เออมันหูไปทางไหนไปเติมเชื่อแม่กับพญาติแล้วก็โตแม่นี่ก็พอแหงละ
<laughs>
โอ้
ฮะจะโอเคเนาะแม่เนาะเดี๋ยวลูกก็สิถามไทยซำนี้ก่อนแม่เอ้ย
อ้าวเออขอบขอบใจ จ้า
เดี๋ยวว่าจันก็สิเอาเงินไว้ให้แม่ไว้ซื้อเอ่อข้าวน้ำกินได้อซะแม่เด้อ
อืม จ้า
โดย
ถูก
อ่าโอเคซั่นเนาะแม่เนาะมื้อนี้ก็ว่าจันก็สิซอยเอ่อเงินไว้ให้แม่ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินเอ่อพอได้อันบรรเทาไปซะก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม อ่า
โดยให้หนึ่งแสนกีบเด้อแม่เด้อ โดยโดยโดย
เอาเด้อนี่แหละถ้า
อ่าโอเคเนาะเงินนี่ก็เป็นเงินของแม่รัศมีเนาะ
อืมอืม
อ่าที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวจันอ่าเป็นทุนในการช่วยเหลือเบื้องต้นว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็บ่าวจันก็มามอบให้แม่หนึ่งแสนกีบเนาะก็อยากให้แม่
จ้า จ้า
อ่าโอชัยพรให้เพิ่นได้แม่เนาะ
อ้าวอันนี้แล้วจีเอ้ย ผู้ไทยเว้าเนี่ย
<laughs> โดย
<laughs> เออแล้วเจ้าได้มา มอบเฮอเงินนี่ก็ให้เจ้านี่อยู่ดีมีสุขจิบจะได้ใครยามีแล้วก็ให้ร่ำให้รวยอย่าชูโชยจักเถอนี่โตไปมีแต่ให้ช้างลูกปุกขึ้นให้กว้างหาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา
โดย โดย
เออให้มีเงินมีคำให้ร่ำให้รวยให้หังให้มีอยู่ดีไม่แห้งให้ได้กินแห้งลูกแห้งเต้าเป็นแก้วเป็นเวนน้ำโผหมไส้เจ้าคือกัน
โดย โดย
เออแล้ว เฮาอยู่ดีมีแห้งเจ้าก็
เจ้า
เฮอร่ำให้โลอย่าช่วยจักเธอให้พ่อแม่เอ้ยน้องได้เพิ่งพาลายอิงเจ้าก็ให้เป็น เป็นโคเป็นโคเป็นโผแก้วมีทิพย์โผหยิบมีเฉวให้อยู่ดีมีแห้งสาถูเด้
โดย สาธุเนาะแม่เนาะ
อให้มันเฮงยืนเอ
ก็ต้องขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เอ่อให้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นในมื้อนี้เนาะ
อ ขอบคุณขอบคุณนะพ่อกะเออ
เจ้าก็เอ่อเอาไว้เอาเงินไว้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำส่งลูกผู้เป็นบ้าเนาะที่เพิ่นบ่ค่อยเต็มได้ขอโทษขออภัยที่ต้องเว้าคำเอ่อที่เป็นบ้าเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็เป็นมาแต่เกิดว่าซั่นเนาะ
เออ เออชื่อแล้วอืม เออ แม่นแม่นเจ้า อืมแต่เกิด
ก็บ่ได้แม่นเป็นมื้อนี้มื้อวานเนาะ
บ่จะได้ชาสามสิบแล้วสามสิบปลายแล้ว
เอ อโดยโดย ก็เริ่มต้นว่าสิเริ่มหัดว่าเฮาเบ้าหัดหยังนี่ก็เริ่มเบิ่งอาการเพิ่นฮู้แล้วว่าซั่นเนาะ
อืม แม่นอืมอือืมนั่นล่ะ
โอ้ ก็ อ่าสิเป็นโรคหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
เว้า เว้ากับพ่อว่าอืออามันบ่เป็นถ้อยเป็นความให้ในแนวลูกถามเมื่อกี้แล้วมันบ่ชุดบ่ชูสำเบากับอืออาไปนะบ่เป็นคนเว้า
เออ อ่า โดยโดยโดย อ่า เจ้า อ่ะโอเคซะเนาะแม่เนาะเดี๋ยวว่าจันทร์ก็สิขอลาก่อนเด้อแม่เด้อ
อืม อ้าว จ้า
โดยจังใดก็สู้ๆเนาะอยู่กับลูกก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกก็บ่ค่อยสมประกอบปานใดเนาะอ่าแต่ลูกสองคนก็
อืม
อ่าแบบบ่ค่อยปกติบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ว่าซั่นซะเนาะ
จ้าจ้า
เออจังใดก็สู้ๆเพิ่นเพิ่นก็อยู่
อ้าว ขอบใจ
อ่าทางผัวเพิ่นบัดมาป้ามาห้างเนาะ
เออแล้วก็อยู่แหละจะว่าได้ย้อนว่าลูกเอ้ยเนี่ยว่าได้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม
ได้นำอันบนพอได้บนนอนพออยู่พอจันแล้วพอแห้งเอ
ขอเพิ่นทิ่มเพิ่นป้าไว้ให้เนาะ อ่าสะโอเคสะแม่เดี๋ยวลาก่อนเด้อแม่เด้อ
อ เอาจ้าถูเฮอเนาะเยาถึงเฮอเนาะบ้านถึงสองลูกก็ได้
โดยสบายดีสบายดี โดยโดยโดย
ให้คิดไม่แข็งเออให้ลำให้โลให้สุขให้หมานเด้อ
เจ้า สาธุเนาะ
เออ
ก็โอเคพี่น้องเนาะว่าจันก็ได้สัมภาษณ์สอบถามเบื้องต้นของแม่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะสรุปแล้วแม่เพิ่นนี่ก็เป็นแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีลูกสี่คนเพราะว่าลูกชายเบิดทั้งสี่เปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะก็คืออยู่ตอนนี้อ่าเพิ่นนั่นอยู่กันสามคนพอเอิ้นสามคนแม่ลูกเนาะอ่าลูกชายทั้งสองคนบัดบ่สมประกอบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็บ่คือบ้านคือเมืองหมู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นคนหนึงเนาะ อ่าเสียเอิ้นว่าเป็นบ้าก็แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นนี่เป็นแต่ เอ่อน้อยๆว่าซั่นเนาะบ่แม่นเป็นมื้อนี้มื้อวานบ่แม่นเป็นเพราะหืดเพราะยาพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เป็นมานี่หลายผ้าหลายปีแล้วว่าซั่นเป็นตั้งแต่รู้สึกว่าเพิ่นนี่ เอ่อ เฮียนปากเฮียนเบ้าพุ่นแหละว่าซั่นเนาะเออพี่น้องเอ้ยก็เป็นโรคอิหยังเป็นเบนเป็นกรรมหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็คือแม่เพิ่นนี่ก็ต้องหาเงินด้วยตัวเองแบบพี่น้องเนาะเอ่อพอผัวมันมาปะมาห้างมาถิ่มมาปะเพราะว่าสาเหตุที่บ่อยากอยู่น้ำลูกอ่าที่เป็นบ้าเป็นเงาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าซั่น เออเนาะเพิ่นก็บ่แม่นคนบ้านนี้เพิ่นก็มาตั้งแต่อยู่เมืองวิระบ่ว่าซั่นเนาะเป็นคนผู้ไทยพี่น้องเอ้ย เอ่อเพิ่นก็ตัดสินใจมาอยู่กับลูกกับผัว มาอยู่บัดอ่าหลายผ้าหลายปีแล้วบัด อ่าผัวบัดมาป้ามาห้างไปซี่เนาะก็เลยหาเงินหาคำเลี้ยงลูกลำพังพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เจ้าก็สรุปแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะให้เก็บโดยก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งน้กันพี่น้องเอ้ยว่าจันก็อ่ามานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งน้กันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเจ้า ก็โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ต้องขอลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าจันก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ให้เพิ่นไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำส่งลูกส่งเต้าเพิ่นนี่แหละโดยก็ลูกเต้าเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะปลุกกระต๊อบน้อยๆให้เพิ่นซนเซาอยู่ว่าซั่นอ่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดดีกว่านี้บัด อ่าลูกเพิ่นบัดมาม้างมาเพมาพังคือเก่าบัดเนาะเวลาเพิ่นอาการขึ้นเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดยว่าจันเกิดมาก็ยังบ่เคยพ้อเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้จ้าคือเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคจังใดก็อ่าให้พี่ให้น้องอ่าพิจารณาเบิ่งนำกันพระอาจารย์ก็ขอนำเสนอครอบครัวนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้อยู่ล้าๆเนาะเฮ็ดสู่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าพอได้ขายพอได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกที่บ่ค่อยสมประกอบปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าอ่ะจังใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เอ่อเข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวจันต้องกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะเจ้าไปก่อนแล้วบ๊ายบายเด้อ